ความเดือดร้อน หรือว่าพบสิ่งหนึ่งสิ่งใด ทางเทศบาลเราจะมีฝ่ายพ่อแม่พี่น้องที่ได้รับความเดือดร้อน แสดงความคิดเห็นขึ้นมาเพื่อที่จะ ให้ทางเทศบาลเรามีแนวคนนะครับ ก็ท่านเห็นแล้วว่าสิ่งนี้มันไม่ถูกไม่ต้องหรือว่าควรจะมาปฏิบัติและควรจะทำแก้บรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน ก็พ่อแม่พี่น้องได้สั่งผ่านไปทางสมาชิกสภาเทศบาลได้ ทางสมาชิกจะเข้าไปฝ่ายประสานกับทางฝ่ายผู้บริหารของเราและจะได้มาประสานกันเพื่อที่จะมาบำบัดทุกข์และบำรุงสุขให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอกันตังและแต่ละชุมชนทุกไปครับ ครับ ในฝ่าย ผู้บริหารของเราในวันนี้ครับผมเองในฐานะ ก็ต้อง ขอขอบพระคุณ พ่อแม่พี่น้องชาวชุมชนทุกท่าน ที่ ให้ความร่วมมือเข้ามา ไม่ว่ากิจกรรมอย่างอื่นอย่างไรก็แล้วแต่นะครับสิ่งเหล่านี้ทางเทศบาลต้องขอขอบพระคุณ ทาง ทั้ง 12 ชุมชนที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ทางเทศบาลได้เห็นแล้วว่า ความรักความสามัคคีความกลมเกลียวนั่นแหละครับ สิ่งนี้ เป็นสิ่งที่ดีมาก ความรักนะครับส่วนกับผมในนามของฝ่ายบริหารถ้ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดขาดตกบกพร่องไป กับผมในฐานะเป็นฝ่ายบริหารต้องขออภัยด้วยถ้าพ่อแม่พี่น้องได้รับความเดือดร้อนไม่ว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ส่งมาขึ้นตรงและเพื่อไปหาผมทางเทศบาลได้เลยครับผมเองในน้อมรับและรับใช้ท่านพ่อแม่พี่น้องอย่าเพิ่งได้เกรงใจเพราะพ่อแม่พี่น้องเปรียบเสมือนนายจ้างผม ทุกท่าน ที่ทุกคะแนนเสียงที่ให้ผม มีค่า พ่อแม่พี่น้อง ให้กับผมมาเป็นฝ่ายบริหารของเทศบาล ท่าน มีอย่างอื่นอย่างไรก็แล้วแต่จะให้ผมรับใช้ กับผม ยินดีและน้อมรับและรับใช้ท่านเพราะทุกท่านผมเปรียบเสมือนท่านคือนายจ้างผม เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง พี่นี้ไม่มีเงินทองมาลองรับความลำบาก ในแต่ละวันพี่นั้นต้อง ทำงานหนัก ถ้าไม่มีใจรัก ใครนอกจะร่วมทางได้ ปัญหามากมายพาใจอ่อนล้า ทางไม่เจตนา แต่ปัญหาเข้ามาจนได้ จึงอยากให้น้อง ช่วยมองด้วยความเห็นใจ อุปสรรคจะมีเท่าใดขอใจเรายิ้มไม่กัน ลำบากยากเย็นเช้าเย็นขอให้เห็นหน้า เมื่อเจอปัญหา น้องอย่าตัดสายสัมพันธ์ อยู่เป็นแรงใจ เติมไฟให้กันและกัน เพียงเราสองเท่านั้น สร้างฝันให้สมดังไฟ
ถิ่นพงไพรเขาห้องไทยทุกเขตทางนักรบนิรนามแห่งสยามเมืองยิ้ม หลักกลางดินกินก็ไม่ค่อยอิ่มหน้าคนสนิมดินปืนและความตายออกไกลปืนทั้งเที่ยงคืนถึงเที่ยงวันหนาวร้อนทั้งมันปล่อยสวรรค์จางหาย แลนพวงดวงมาดังเส้นได้ฉากสุดท้ายตายอย่างนิรนาม สนามชายแดนสุดแสนกันดารตำรวจทหารอบตลูกพ่อสยาม กีฬาฆ่าคนจนแทบทุกยามสนามสงครามสนามโลกีเลือกที่ตายสมชาติไทยและชาติการขุนเขาและลำธารดังสุสานโลกี ลูกผู้ชายตายไม่เลือกที่ฝากบทนี้ถึงลุงพลนักรบนิรนาม ถิ่นพงไพรเขาคงไทยทุกเขตทางนักรบนิรนามแห่งสยามเมืองยิ้ม กลางดินกินก็ไม่ค่อยอิ่มหน้าคนสนิมดินปืนและความตายกอดไก่ปืนทั้งเที่ยงคืนถึงเที่ยงวันหนาวร้อนทั้งมันปล่อยสวรรค์จางหาย แลนพวงดวงมันดังเส้นได้ฉากสุดท้ายตายอย่างนิรนาม สนามชายแดนสุดแสนกันดารตำรวจทหารอบตพ่อสยามกีฬาฆ่าคนจนแทบทุก สนามสงกรานต์สนามโลกี เลือกที่ตายสมชาติตายเชื้อชาติการคุณเขาและลำธารต่างสุสานโลกี ลูกผู้ชายตายไม่เคยเลือกที่ปักจุดนี้ถึงหลุมศพนักรบนิรนาม
แต่ต่างกันมันไม่ใช่เรื่องแปลกถ้าไม่แตกแยกเราก็ไม่แตกต่าง แต่ซ้ายถนัดไหนถนัดนั้นถ้าจะกอดกัน มันต้องใช้สองมือ ไม่ว่าจะต่ำจะขาวจะสั้นจะยาวเราก็ไทยเท่านั้น ไม่ว่าจะเตี้ยจะสูงอยู่บนเขานั้นก็ไม่สำคัญ หนังดีต้องมีหลายอารมณ์ มันถึงจะกลมกล่อมกันไป แต่ถ้าเป็นหนัง ยังไงยังไงยงท้ายต้องรักกัน แต่แตกต่างกันมันไม่ใช่เรื่องแปลกถ้าไม่แตกแยกเราก็ไม่แตกกัน แต่ซ้ายถนัดไหนถนัดนั้นถ้าจะกอดกัน มันต้องใช้สองมือ ต่างกับเรียกว่าน้ำส้มน้ำตาลมันก็ต่างสำคัญ จะหล่อจะงามจะสวยจะแหกสวยก็รวมด้วยช่วยกันลูกตะกร้อมันต้องกัดกัน ไม่งั้นมันก็ไม่กลม ต่างที่นิยมแต่คุณกับคนก็ชาตินิยมดูเหมือนกัน แต่รักและความผูกพัน อีสานใต้กลางออกเหนือ นา สาวนาเกลือก็รวมเลือดเนื้อเป็นชาติเชื้อไทย มันไม่ใช่เรื่องแปลกถ้าไม่แตกแยกเราก็ไม่แตกกัน ขนาดฟ้าจะซ้ายขนาดไหนขนาดนั้นถ้าจะกอดกัน มันต้องใช้สองมือจะแตกต่างกันมันไม่ใช่เรื่องแปลกถ้าไม่แตกแยกเราก็ไม่แตกกัน จะซ้ายขนาดไหนขนาดนั้นถ้าจะกอดกัน